สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์หมูวังหลังจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษ ไพ่ใบแรกที่ได้ เหรียญเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะทำงานหรือว่า สิ่งที่คุณทำไว้อาจจะเป็นการเจรจา งานใหม่ๆ โอกาสดีๆที่ มีคนจะหยิบยื่นให้คุณเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยไขว่คว้าโอกาสนั้นได้ อาจจะเป็นทางด้านของ อืม เป็นลักษณะที่มีคนมาช่วยเหลือคุณ แล้วทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะไปต่อ แล้วก็ ความสำเร็จที่คุณคิดไว้เนี่ย มันสามารถที่จะ มีคนเนี่ยหยิบยื่นให้คุณ คนที่หยิบยื่นให้คุณเนี่ย เขาเองเนี่ยก็เป็นลักษณะที่ มีความมั่นคงในตัวของเขาอยู่แล้ว เพราะว่า ไพ่ที่คุณได้ใบที่สองเนี่ย อันนี้คือมหาดเล็กได้เหรียญ และก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวของคุณเองเนี่ย ก็มีศักยภาพ แล้วก็ มีความที่ว่าเหมือนมุ่งมั่นที่คุณขยันนะ แล้ว จุดเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่า คนที่คุณเนี่ยเอ่อไปคุยไว้เนี่ยเขาเนี่ยเห็นบางอย่างในตัวคุณ ซึ่งจุดเนี้ยมันเนี่ยก็จะทำให้ ความสำเร็จที่คุณคิดไว้มันจะตามมา เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายใบที่สามเนี่ย คุณได้ มหาดเล็กได้ดาบ นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณคิดไว้เนี่ย มันจะสำเร็จ แต่ว่ามันจะเหนื่อยนิดนึง เหนื่อยแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนเราเป็น จับกังอะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ มีเงินหลักหมื่นได้ โดยที่ว่ามันเองก็สามารถที่จะ เป็นไปตามที่เราคิดไว้ อย่างแน่นอนนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ